ตงตงเบสอ้อนเก่งขนาดนี้เป็นใครจะไม่ใจอ่อน เบสอ้อนตงตงให้ไปหาที่บ้าน ถ่ายละครกู้ภัยหัวใจสู้เสร็จทุกคนก็แยกย้าย เบสถามตงตงอย่างน่ารัก แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม พร้อมด้วยสายตาออดอ้อน งานนี้ตงตงจะว่าไง
พี่ตอง
มาฟังกัน
เป็นยังไงขอดูหน่อยสิ
ว่า
พี่ก็เขินเป็นเหมือนกันนะ
เพื่อนสาวเหรอ
ฮะ
เพื่อนสาวหนูเองค่ะ
เพื่อนสาวค่ะน้องเบส
ไปค่ะกลับเลิกกองแล้ว ไม่ได้เจอกันแล้วนะ
ฮะอะไรนะ
พรุ่งนี้ไม่มีถ่ายแล้วไม่ได้เจอกันน่ะ
เราจะได้เจออีกไหมได้เจออีกหรือเปล่า
พี่จะไปหาหนู
หืม
พี่ต้องไปหาหนู
วันไหนพรุ่งนี้
วัน ไม่
<laughs> โอ้ยโอ้ย
มันจะไม่ได้เจอแล้ว
ไปส่งไปส่ง